สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์เปิดรับนักเรียนรุ่นที่ 12 เนาะวันนี้ก็ เปิดรับแล้วใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อผ่าน LINE ID ผมได้เนาะ BAEWANGBANK ใครสนใจ จะเข้ามาเป็นกลุ่มนักเรียนเนาะเข้ามาในไลน์กลุ่มนักเรียนก็ติดต่อผ่าน LINE ID ผมได้เนาะเราจะเปิดรับสมัครกันจนถึงวันที่ 4 พฤษภาเนาะเพราะว่าเราจะเริ่มไลฟ์รุ่น 12 เนี่ย วันที่ 5 พฤษภาคมนะ ไลฟ์จนสิ้นสุดจนถึง เดือนสิงหาเนาะประมาณปลายเดือนสิงหาแต่เราจะอยู่กันในไลน์กลุ่มจนถึงสิ้นเดือนกันยาโดยประมาณเนาะแล้วก็ ในกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเราจะมี ไลฟ์ทุกวันวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะก็จะมีถามแผนก็คือจะไลฟ์แผนทองคำนะฮะแผนทองคำ รอบเย็นแล้วก็มีตัวSET 50 Futures เนาะในการวางแผนการเทรดในวันถัดไปแล้วก็มี ขอหุ้นวันละ 5 ตัวนะในการทำแผนประจำวัน ส่วน คนที่ จะเข้ามาอยู่มันมี 2 กลุ่มเนาะก็คือกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่วนคนที่สนใจอยากจะ อยู่ในกลุ่มคนเปิดพอร์ตของตัว ทองคำเนาะก็คือเนี่ยสามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้ลิงก์ข้างล่างตรงนี้เนาะของ ในช่อง YouTube เนาะแล้วก็สมัครเข้ามาทาง IB ได้ก็ เข้ามาแล้วส่วนในแผนของตัวทองคำเนาะในเพจในช่อง YouTube เนี่ยมันจะเป็นแผนที่ delay นะเป็นแผนที่ delay แล้วก็ ส่งเข้ามาในอัปเดตผมจะอัปเดตในช่อง YouTube เนี่ยเพียงแค่วันละครั้งในส่วนในไลน์กลุ่มเนาะเราจะคุยกันทุกวันอะ <laughs> คุยกันทั้งวันแหละ แผนรอบกลางวันรอบนึงแล้วก็แผนรอบเย็นรอบนึงเป็นแผนเรียลไทม์เนาะแล้วก็จะมีการ แจ้งไอเดียหรือว่าวางแผนการเทรดไอเดียเราจุดไหนเป็นจุดที่เราจะประเมินในการเข้าออเดอร์อะไรพวกนี้เนาะก็เราจะคุยกันในไลน์กลุ่มทั้งวันเนาะก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำอัปเดตหน้างานให้ตอนนี้เนาะก็ วันนี้วันที่ 5 วันจันทร์ที่ 5 พฤษภาว่าตอนนี้เวลา 10:16 น.เดี๋ยวมาดูวางไอเดียทองคำกันต่อเนื่องแล้วกันจากแผนของเมื่อวานเนาะแผนเมื่อวานที่ให้ไว้ก็คือแผนนี้แหละ จากแผนก็คือ จากตรงเนี้ยมันเล่น H1 oversold เนาะเล่นมาทาง neckline ซ้ายมือพร้อมกับลงมาที่ key bullish ของแถวแถวโซนของ H1 แถวแถวโซนนี้เนาะแล้วก็ราคาเปิดมาตอนเช้าก็คือไม่หลุดจุดหมุนนะไม่หลุดจุดหมุนนะแล้วก็ดีดขึ้นไปต่อเนี่ยดีดขึ้นไปต่อมีการขึ้นมาแถวแถวโซนแนวต้านแป๊บนึงแถวแถวโซนนี้เนาะแล้วก็มีการย่อแต่ย่อก็คือย่อไม่หลุดฐานของเขียวยาวก่อนหน้าก็คือเนี่ยแท่งนี้นะเนี่ยไม่หลุดฐานแท่งนี้ ไอ้ไม่หลุดฐานของแท่งนี้เนาะคือมีการ overlap นิดนึงแล้วก็กลับมาปิดเทรน bullish engulfing ขึ้นไปได้ แล้วก็เจอแท่งเขียวยาวชุดนี้ของ time frame 1 ชั่วโมง ตอนนี้เนี่ย 15 นาทีคือเริ่มที่จะเห็นการสัญญาณของการกลับตัวลงแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาจังหวะในการเล่น เด้ง sell กันในส่วนแนวต้านโซนนี้แหละคิดว่า น่าจะยังไม่ลงนะน่าจะยังไม่ลงนะคิดว่าเพราะว่ามันมีแท่งเขียวยาวของ time frame 1ชั่วโมงตรงนี้เป็นแนว support ให้อยู่เนาะก็มองว่ามีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อนะมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อเพราะแล้วก็ที่สำคัญคือ เบรกหัวบนตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเบรกหัวบนตรงนี้ไปแล้วแล้วก็ 15 นาทีเนี่ยก็ต้องมาเช็คสัญญาณของRSI ตอนนี้เนี่ย RSI ก็คือขึ้นมาแตะรอบ overbought แล้วเรียบร้อยแล้วด้วยก็ มีสัญญาณ bearish หรือยังเริ่มที่จะเห็นสัญญาณ bearish แล้วของ time frame 15 นาทีชุดนี้เนาะ ลุ้น 1 เที่ยวลงลุ้นลง 1 เที่ยวแล้วกัน แต่เป็นการลงมองว่าเป็นการย่อเพื่ออะไรฮะเพื่อ rebound ขึ้นไปต่อ เล่นน่าจะเล่น 3 ขานะชุดนี้นะ มองว่าถ้าเล่นเป็นขา ABC correction ก็คือเป็น A B C D แล้วก็ E อาจจะทำเป็น rising wedge ประมาณนี้เนาะแล้วก็ลงต่ออีกขาหนึ่งของ time frame 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงโดยประมาณ โอเคอ่ะ เดี๋ยวมาวางไอเดียกันต่อแล้วกัน ในส่วนข่าวก็คือเหมือนเดิมนะ ข่าวก็คือเหมือนเดิม ในภาพของ time frame ใหญ่ time frame month time frame week time frame day ก็ยังมองเหมือนเดิม คือ week เนี่ยมองว่ามีโอกาสที่มันจะเป็นการย่อพักตัว ที่สำคัญคือต้องปิดหลุดตรงนี้แล้วนะเนี่ยปิดหลุด 3227 ก็สามารถลงมาได้อีกประมาณ 100-200 เหรียญได้เลยนะ ของ time frame week ในความเป็นเทรนก็คือ time frame week ยังคงเป็นฝั่งของเป็นเทรนขาขึ้นเนาะส่วน time frame day เนี่ย มาจ่อมาแตะแค่อะไรฮะแค่เส้นฟ้าเนาะของ time frame day ก็ พร้อมกับสัญญาณ oversold ตอนนี้คือมีโอกาสที่จะ rebound นะ แต่การ rebound ขึ้นมาชุดนี้เนี่ย rebound ขึ้นไปได้ แต่ต้องอะไรฮะต้อง break high ตรงนี้เนี่ยต้อง break high ที่ 3288 ตรงนี้ขึ้นไปมันถึงจะเป็นการกลับตัวขึ้นก็อีกประมาณสัก 30 เหรียญโดยประมาณเนาะอีกประมาณ 30 เหรียญของ time frame day ก็มองว่ามีโอกาสที่มันจะกลับตัวขึ้นไปทาง เทรนใหญ่ก็คือเทรนของเทรนขาขึ้นนั่นแหละเป็นเทรนใหญ่เนาะส่วน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเมื่อกี้ก็คือขึ้นมาจ่อเมื่อกี้นะเมื่อกี้เนี่ย time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยขึ้นมาจ่อแล้วจ่อ overbought แล้วก็นี่เมื่อกี้นะแล้วก็เริ่มที่จะคือพอชนเสร็จปุ๊บมาเริ่มที่จะโรยตัวลงมาสิ่งที่เราเห็นคือ time frame 4 ชั่วโมงยังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นนะ ในชุดของ ในสวิงชุดล่างก็คือตรงนี้ อ๋อสวิงชุดล่างนี่มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นอ๋อตรงนี้ สวิงชุดล่างเนี่ยมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นของชุดตรงนี้ แล้วเมื่อวานที่เราทำแผนก็คือตรงนี้เนาะมีสัญญาณของการกลับตัวลง ตอนนี้เนี่ยการกลับตัวลงของชุดตรงนี้โดนทำลายไปแล้วเรียบร้อยเนื่องจากว่ามีการ break swing high ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนี่มีการ break swing high ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเอ้ยไอจานการย่อตัวลงมาไอ้แล้วก็4ชั่วโมงก็ย่อมาแค่เนี่ยเดี๋ยว key bullish ของชุดนี้ตรงนี้เนาะเพราะนั้นการย่อลงมาของชุดตรงนี้เนี่ยมองแถวแถวฐานล่างตรงนี้นะ แถวแถวฐานล่างตรงนี้3240 หรือแถวแถวสัก 3245 อะไรแถวแถวโซนนี้เนี่ยเราหาจังหวะในการเล่นย่อ buy ของ time frame ย่อยเพื่อขึ้นต่อไปหาฐานของ H4 ชุดนี้เนาะฐานของ H4 ชุดนี้ประมาณสัก 328 328 กว่าๆนี่โอ้โหแล้วเป็นแท่งของ 4 ชั่วโมงพอดีด้วยตรงนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อแล้วกัน 4 ชั่วโมงก็ลุ้นจน overbought ได้ เพราะว่ามีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเนาะ time frame <coughs> 1 hour นี่ time frame 1 hour เนี่ยความเป็นเทรนก็คือเป็นเทรนขาลงนะ ยังเป็นเทรนขาลง แล้วก็ถ้าการเกิดการ rebound ขึ้นมาก็คงจะ rebound เต็มที่นะ เต็มที่นะ ผมเดี๋ยวนะขอดูแนว volume นิดนึง ขอดูแนว volume นิดนึงของสวิงชุดแรกคือตรงนี้นี่เนี่ยมันจะมีแนวต้านก็คือแถวๆโซนชุดนี้ 3282 ออกก็คือ3เนี่ย3282 เป็น high ของ time frame day พอดีเนาะ แล้วก็ 3293 โดยประมาณแล้วก็หลักๆก็คืออยู่ตรงนี้ 3309 ซึ่งมองว่าระยะไกลก็คือสามารถวิ่งขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เลย 3209 แต่เป็นการเด้ง rebound เพื่ออะไรฮะเพื่อลงต่อไปหาเป้าหมายถัดไป ตอนนี้ one hour เนี่ยเรายังไม่เห็นสัญญาณของ bullish div เนาะแต่เริ่มที่จะเห็นการเบรกโครงสร้างของการลงแล้วโดยการอะไรฮะย่อยก low แล้วก็มีการ break high ซ้ายมือไปแล้วตอนนี้ เพราะนั้นเราจะหาจังหวะในการเล่นไปตามเทรนด์แล้วกันก็คือย่อ buy ย่อ buy เพื่อวิ่งไปตามเทรนด์ใหญ่นะย่อ buy เพื่อวิ่งไปตามเทรนด์ใหญ่ ส่วนใครจะเล่น sell เล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ต้องมีแนว stop loss เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเกิดเมื่อกี้ตามที่บอกเลยว่าเราจะยังไม่ sell นะ ตอนนี้เนี่ยไอตอนแท่ง9โมงเนี่ยบอกว่ายังไม่ sell นะ ต้องรอให้ H1 ขึ้นมาโซน overbought ก่อนเนี่ยขึ้นมาแล้วเรียบร้อยตอนนี้เมื่อกี้เนาะเนี่ยตรง 327 3269 เมื่อกี้พอดีเลยนี่ลงมาแล้ว10เหรียญนะแม่งลงไวใช่ไหม ลงลงแม่งลงโคตรไวเลย เออ ลุ้นย่อลุ้นย่อต่อนะ H1 overbought คือถ้าหลุด swing low ตรงนี้ลงมา นี่สัญญาณมี bearish ด้วยนะนี่สัญญาณมี bearish ด้วยคือถ้าหลุด swing low ตรงนี้ลงมาคืออะไรฮะคือลงต่อได้เลยของ time frame 4 ชั่วโมงนะลงต่อได้เลยของ time frame 4 ชั่วโมง แล้วก็ยังไม่ได้ 1 normal distribution เลยเห็นไหมเนี่ยยังไม่ได้ 1 normal distribution เลยคิดว่าถ้าลงต่อก็คือลงต่อหา 1 ช่วงตัว 1 ช่วง 1 ช่วง 1 ช่วง SD เนาะ1 ND อ่ะ1 ND ก็ ประมาณ เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย3120เนี่ย1 ND ก็คือสามารถลงไปได้3 3120 เลยนะ อีกประมาณ 130 140 เหรียญโดยประมาณ โอเค อ่ะ เรามองประมาณนี้แหละ ความเป็นเทรนด์ของ H1 ก็คือ เป็น sideway down เนาะเป็น sideway down ยังมี room ในการลงอยู่ แล้วก็ขึ้นตอนนี้เนี่ยขึ้นมาแค่ แตะแถวโซนหัว PP ซ้ายที่เป็นแนวสวิงที่เขาหลุดลงมาเท่านั้นเองเนาะยังไม่น่าจะผ่านง่ายๆ ควรที่จะมีการเห็นการสะสมกำลัง ของชุดล่างก่อนเห็นไหมนี่คือ ในดีกรีที่เท่ากันก็คือเนี่ย ในขนาดดีกรีที่เท่ากันแบบนี้เนี่ย การสะสมชุดบนกับการสะสมชุดล่างเนี่ยชุดบนมีมากกว่า เพราะนั้นการที่มันจะขึ้นการที่ มันจะขึ้นเป็นขาขึ้นเลยตอนนี้ควรที่จะเห็นการสะสมโซนล่างให้มากกว่านี้เนาะ ควรที่จะเห็นการสะสมโซนล่างให้มากกว่านี้โอเคอ่ะไปดูในภาพของ time frame อ่ะเดี๋ยวขอดูที่ H1 ตอนนี้ก็คือถ้าเราจะเล่นย่อ buy เราควรที่จะใช้ตรงนี้เป็นแนว stop loss ตรงนี้นะ 3222.80 นะ3222.80 3222.80 นี่เป็นแนว stop loss เราได้แนว stop loss แล้วนะ แนว key bull แนว key bearish ตรงนี้โดนทำลายไปแบบ คือมันค่อยๆไต่ขึ้นเนาะแล้วก็ตอนที่มันจะทำลายคือมันใช้อะไรฮะใช้เขียวยาวเบรกขึ้นไปเลยปุ๊บเนี่ยขึ้นไปเลยนั้นแต่ว่าเนี่ยไอ้ตรงแท่งนี้เนี่ยไอ้ตรงแท่งเขียวยาวตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะเป็นแท่งที่มี volume เนาะมันควรที่จะเป็นแท่งที่มี volume เดี๋ยวขอดู ปริมาณดูปริมาณดูปริมาณ ปริมาณ volume volume เนี่ยเขียวยาวเนี่ยมี volume นะแต่ว่าเป็น volume ที่ยังน้อยกว่าทางซ้ายมือแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเมกาเปิดเนาะ volume มันจะเยอะหน่อย volume ของฝั่งเมกามันจะเยอะหน่อย โอเคอะประมาณนี้ประมาณนี้ time frame 1 ชั่วโมงประมาณนี้เนาะแล้วก็เกิดสัญญาณของการกลับตัวขึ้นไปแล้วเรามองในมุมของ time frame 15 นาทีต่อ 15 นาทีเนี่ย 15 นาทีเนี่ยถ้ามันลงมาจน oversold นะให้รู้ไว้เลยเราตั้ง alert ไว้แบบนี้แหละถ้ามันลงมาจน oversold ยังไงก็เป็นยังมีโอกาสที่มันจะเป็นการย่อยก low นะ ยังไม่มีโอกาสที่มันจะเป็นการย่อยก low แล้วก็ ถ้าย่อยก low เสร็จปุ๊บมองอะไรฮะมองขึ้นต่อไปหาเป้าหมายถัดไปเนี่ยไอแนวชุดเนี้ยผมมองเป็น เหมือนเป็นทรงของ invert เนาะปึ๊กเนี่ยพร้อมที่จะไปต่อนะ เราใช้หัวสวิงตรงนี้นี่หัวสวิงตรงนี้นี่เป็นต้นรอบของ H1 ตรงนี้เนาะ ขึ้นไปถึงแนว 161.8 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชุดหลัง ก็คือชุดของการฟอร์มกรอบก็คือตรงนี้ มันจะมีเป้าถัดไปแถว 261.8 อะที่ยังรออยู่อะ เนี่ย 3279 ซึ่งไปสอดคล้องกับเนี่ยแผนเดิม เอาผมลบไปแล้วแผนเดิมของวันก่อนเนาะ3279 ผมใช้เป็น 3279 นี่แหละเป็นแนวต้านนะ ผมมองว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะ 3279 หัวสวิงชุดนี้ พร้อมกับ 261.8 ก็คือตรงนี้ 3284 3285 อันนี้ประมาณนี้ เนี่ยหัวสวิงชุดแรกตรงนี้นะหัวสวิงชุดแรกมีเป้าหมายถัดไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีแล้วกันได้เห็นชัดๆอันนี้คือหัว bullish divergence นี่ คือหัว bullish divergence เนาะเป้าหมายถัดไปคือตรงนี้ 3284 คือมาแนวแรกแล้วเห็นไหมแล้วก็ย่อแล้วก็ชุดหลังคือตรงนี้เนี่ย 2.8 ก็คือยังไม่ถึงนะเป้าหมายก็คือ 3279 3279 ตอนนี้เนี่ยมันมีสวิงของ 15 นาทีมันหลุดลงมาแล้วเห็นไหมจากเดิมที่ยังไม่มีการหลุดยังไม่มีการหลุดฐานเนี่ยพอมันหลุดฐานปั้งตรงนี้ลงมาเนี่ยลงตอนนี้คือลงตอนนี้มองลงแถวๆฐานล่างตรงนี้นะหัว PP ซ้ายมันจะมีหัวสวิงของ 5 นาทีอยู่ตรงนี้ นี่ เรามองแถวๆ เป้าหมายจะอยู่แถวๆสัก 161.8 ของ bearish div ชุดนี้เนาะนี่ อยู่ที่ 3251แล้วก็ถัดไปจะอยู่ที่โซนล่าง260 3246ผมใช้ 3246 นี่แหละ ผมใช้ 3246 ผมชอบ 3246 มากกว่านะนี่ เนี่ยถ้าหลุดฐานล่างก็เนี่ยลงมาถึงแถวๆโซนล่างตรงนี้ หัว PP ซ้ายพอดีแหละแล้วก็ฐานของ H1 เดี๋ยวนะขอดูฐานของ H1 นิดนึง ฐานของ H1 3246 พอดีสวย ผมใช้เป็น 3246 แล้วกันเป็นแนวรับ เป็นแนวรับนะโอเค นี่ แล้วก็มีหัวของ 5 นาทีชุดนี้ นี่ชุดนี้นะ จะดูแนวคลัสเตอร์ของราคานี่ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วกัน เนี่ยโหมันคลัสเตอร์ 261.8 ตรงนี้เนาะเนี่ย3268 วันก่อนเนาะปุ๊บแล้วก็เทลงมาอยู่ตรงโซนบน ถ้าเป็นของ bullish div ของ 5 นาทีเนี่ยน่าจะเล่นจบไปแล้วเนื่องจากว่ามันลงมาจน oversold ตรงนี้เนาะ วันนั้นเราหาจังหวะในการเล่นย่อ buy แล้วกัน ของ 15 นาที นี่ จุดหมุนของราคาคือตรงนี้นะ เป็นจุดหมุนฝั่งลง คือถ้ามันดีด rebound กลับขึ้นไปโดยที่ไม่ oversold นะก็ดีดขึ้นไปเสร็จอย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกัน แนวรับโซนล่างก็คือตรงนี้ 3246 นี่จุดที่เขาเบรกจุดชุดนี้ขึ้นมา 3246 จนถึง 3240 เราใช้กรอบ 6 เหรียญนะตอนนี้นะ เนื่องจากว่า volatile ของตลาดมันยังไม่ได้ peak นี่ได้แล้ว นี่กรอบแนวรับแนวต้านของวันนี้เนาะ ส่วนแนว stop อาจจะต้องขยับขึ้นมาเพราะมัน กรอบมันกว้างเกินเนาะเราใช้ตรงเขียวยาวนี้แล้วกันตรงนี้เนาะฐานของเขียวยาวตรงนี้3228นะฮะ3228ส่วนข้างบน เราจะหาจังหวะในการเล่นเด้ง sell กันก็คือโซนบนเราจะใช้ นี่ไส้ของชุดนี้เนาะ3297 3297อ่ะนี่ เป็นไส้ ที่สวิงมันดีดขึ้นฟบแล้วก็ร่วงลงมาเลยนะแล้วเราใช้สวิงตรงนี้3297นี่3297เป็นแนว stop แล้วกันกรณีที่เราเล่นเด้ง sell เนาะ3297.91นี่โอเคอ่ะกรอบประมาณนี้เช็ค H1 oversold เนาะ ได้แล้วกรอบรอบกลางวันรอบอัปเดตเนาะมองว่าเป็นการ เดี๋ยวผมอาราเบตัวอักษรก่อนดีกว่า สรุปเนาะ <coughs> สรุปแผนรอบกลางวันตรงนี้เนาะแผนรอบกลางวันวันที่5อัปเดตเนาะ เมื่อกี้ตรงนี้คือเป็นการหลุดจุดหมุนของราคาฝั่งลงมาแล้วก็ มองลงต่อไปหา target โซนล่าง3246 3240ตรงนี้เนาะหาจังหวะในการเล่นย่อ buy จากตรงนี้เนาะให้เราเช็ค H อันนี้เนี่ยเป้าลงนะแล้วมันเป็นเป้าลงให้เราหาจังหวะในการ เห็น M15 หา M15 ตรงนี้นะ M15 oversold นี่ ถ้าเห็นเป้าลง M15 oversold แถวๆโซนล่างตรงนี้นี่แถวๆโซนล่างตรงนี้หาจังหวะในการย่อ buy เนื่องจากว่ามันเป็นการย่อยก low ชุดนี้แล้วก็เป็น neckline หัวซ้ายมือตรงนี้เนาะเป็นแนว Public Participation เนาะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปหาเป้าหมายถัดไปแถวๆโซนบนตรงนี้แหละ3279 3285โดยประมาณนี่3279 3285นี่โดยประมาณซึ่งแนวต้าน3275 3289เนี่ยไอ้3285เนี่ยมันก็คือหัวสวิงของ time frame day ตรงนี้เนาะเนี่ยที่เป็นเจอแดงยาวตรงนี้ลงมาแล้วก็นี่เนี่ยเป็นหัวสวิงของชุดนี้คิดว่า ชนแล้วน่าจะยังไม่ผ่านง่ายๆน่าจะยังไม่ผ่านง่ายๆหรือถ้าชุดนี้มันลงมาเลยเนี่ยแต่ว่าถ้าชุดนี้มันลงมาปุ๊บแล้วก็หลุดฐานตรงนี้ลงมาเลยให้เข้าใจไว้เลยว่าไอการ rebound ชุดนี้จบไปแล้วแล้วก็กำลังจะเป็นการอะไรฮะกำลังจะเป็นการลงต่อไปหา target โซนล่าง เนี่ยเรามองแค่ว่าตรงเนี้ย15 นาทีเนี่ยมันกำลังจะกลับเป็นขาขึ้นถ้าย่อลงมาแต่โซนนี้เส้นม่วงของ15 นาทีพอดีก็มีโอกาสที่มันจะเป็นการเด้งต่อหรือถ้าตรงเนี้ยมันลงมาไม่ oversold ไม่ oversold นะไม่ oversold แล้วมันดีดขึ้นไปก่อนให้รู้ไว้เลยว่ามันเป็นการเด้งเพื่อขึ้นไปหา target โซนบนแล้วไปทำ bear div เพื่อลงต่อมาหา target โซนล่างโดยประมาณโอเคอ่ะ อัปเดตกรอบประมาณนี้เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในช่วงอัปเดตแผนช่วงเย็นวันนี้เนาะM15 เห็นไหมเนี่ย M15 ใกล้จะ oversold แล้วถ้า M15 oversold เลย <coughs> สวยงามหาจังหวะในการเล่นย่อ buy ขึ้นไปแล้วกัน อ่ะโอเคแผนทองคำรอบอัปเดตประมาณนี้ครับขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ